ก๋วยเตี๋ยวจ้ะทุกคนต้มยำแบบพิเศษมาม่าต้มยำพิเศษน้องมาดูถ้วยเลยแต่พี่คนซูมเข้ามาที่ถ้วยเลย ปิดร้านเพิ่งเสร็จนะจ๊ะแม่มากินแล้วแคบหมู ต้มยำแบบยั่วๆ นี่ ก๋วยไอ้นะแคบหมู ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เหลืออยู่เอามากินกับก๋วยเตี๋ยวต่อ ฟังเสียง หลังปิดร้านทุกคน ปิดร้านเสร็จมาหาของกิน น้องสาวน้องนุ่นซื้อข้าวต้มมัดมาฝากด้วย กว่าพี่สาวออก แม่ชิมดูแล้ว แม่มาชิม แคบหมูมา อันนี้ของน้องนุ่น น้ำใส มากินตอนร้านจะปิดด้วยนะ
ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอเดี๋ยวหนูตามไปที่ร้าน
เพราะว่าเดี๋ยวได้ไปกินข้าว อร่อยมากเลยค่ะแคบหมู
กินเต็มดู ครับหมูเต็มดูกินด้วย
อร่อยมากค่ะแคบหมู
เขาจะเก็บร้านแล้วน้องแพนไปดูที่ร้านน้อง เขาจะเก็บร้านแล้วแต่เราก็เพิ่งมาถึง เวลาหลังปิดร้านของเราก็ประมาณนี้ วันนี้เมากลิ่นยืดผมน้ำยายืดผม กินมะม่วงเปรี้ยวไปละ2 ลูกคนเดียว พี่สั่งแคบหมูมากี่วันเนาะ3 วันปะ หมดแล้วเนี่ยหมดแค่นี้ เบาๆ ไม่ซดน้ำร้อนๆสะใจมาก มาดูของน้องนุ่นนะ น้องนุ่นกินน้ำใสแบบเบาๆแบบลูกคุณหนู
ใช่
วันนี้มาชุดแดงแล้วเมื่อวานก็ชุดแดง
ใช่ค่ะใกล้ตรุษจีน
ตรุษจีนจะตรุษจีนแล้วนะน้องนะ
ใช่ค่ะ
กินแล้วจิ้มพอละจิ้มพอละ
คน อย่าดูนะคะอู้กากหมูนัวมากค่ะร้านนี้ขอกากหมูเยอะๆว้ายแรงมากเกิดอะไรขึ้นนะคะเดี๋ยวชิมกากหมู
ทำไมคอแดงๆแปลกๆนะ <laughs> ชิมแบบยั่วๆหนึ่งคำ
อืม
เลิกงานแล้วมาเจอกันมันดีอย่างนี้นี่เองอันนี้สาวกันถ้าวันนี้วันเสาร์วันอาทิตย์น้องไม่ได้ทำงานลืมไป
อืม วันนี้วันนี้วันหยุดหมูชิ้นนะคะ
พาคุณแม่ไปไหนมาวันนี้
มันช้อปปิ้งหลายที่มากเลยค่ะทุกคน
คุณแม่น้องนุ่นชอบช้อปปิ้งมากพาลูกสาวไปช้อปปิ้งลูกสาวคนเดียวด้วยโสดอีกต่างหาก
อื ม อืมอร่อยไหมคะ
โอเคน้องหนึ่งคำยั่วๆหนึ่งคำอีกหนึ่งคำปิดจากตรงนี้ไปเลยหนึ่งคำนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
โอเค เก็บบรรยากาศมาฝากแค่นี้นะคะหลังปิดร้านแคบหมูผู้ใหญ่บ้านอร่อยมากทุกคนดูดิ
อืม
น้องหนึ่งคำ หนึ่งอัน เอาอีกเอาคำใหญ่ๆ กัดแรงๆยั่วๆ
อืม
แล้วขอตัวไปกินต่อนะคะ